โอเคครับเพื่อนๆนะฮะแล้วช็อตนี้ โอเคนะครับผมเพื่อนๆนะฮะ หนึ่งพันสามร้อยสี่ บาท ไหลมาอีกแล้วครับผมมาดู โอเคนะฮะยาวๆกันไปนะครับผมมาดู มาแบบว่าตึงๆกันเลยทีเดียวนะฮะเพื่อนๆนะครับผม โคตรสวยอะท่านผู้ชม ไหลโคตรโหดเลยกิเลนช่วงเวลานี้นะครับผมก็ไปแล้ว สามพัน นะฮะ โคตรมาผมบอกเลยโคตรมานะฮะ เชี่ยพันสาม เต็มเต็ม เต็มเต็มครับเพื่อนๆเต็มเต็ม มาโบบานไปอีกรอบนะครับผม โบบานไปอีกรอบนะครับผมมาดู บึ้มสวย
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
ก็โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีชาว YouTube กันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมวิธีแห่งกิเลนนั่นเองนะครับผมก็ ผมเตรียมทุนมาที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็มาดูกันนะครับสายทุนน้อยจะได้เท่าไหร่กันนะครับผมท่านผู้ชมก็ มารอชมกันเลยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะผมจะเริ่มที่เบ็ด สามบาทเลยแล้วกันนะครับผมนะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมเพื่อ เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม มาดิครับมาดูโอ้โหเวลานี้แหละนะครับผมโอ้ยช็อตนี้ก็ดู สองพันหนึ่งร้อย ครับผมมาดู โอ้โหไอ้เชี่ยเอาดี มา บึ้มบัมซัมเบ้กันไปนะฮะท่านผู้ชมนะครับผม โคตรสวยเลยนะครับช็อตนี้นะครับกินกันไปเต็มๆนะฮะมาโคตรเร็วเลยนะคนดูบอกเลย เร็วจริงนะฮะ สวยจัด โคตรสวยนะฮะท่านผู้ชมนะครับผมก็มาแบบตึงๆกันเลยทีเดียวนะครับผมคนดู สองพันสองร้อยหกสิบเอ็ด บาท นะครับผมคนดู มาสวยๆกันเลยนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆนะฮะแล้วช็อตนี้ โอเคนะครับผมเพื่อนๆนะฮะ หนึ่งพันสามร้อยสี่ บาท ไหลมาอีกแล้วครับผมมาดู โอเคนะฮะยาวๆกันไปนะครับผมมาดู มาแบบว่าตึงๆกันเลยทีเดียวนะฮะเพื่อนๆนะครับผม โคตรสวยอะท่านผู้ชม ไหลโคตรโหดเลยกิเลนช่วงเวลานี้นะครับผมก็ไปแล้ว สามพัน นะฮะ โคตรมาผมบอกเลยโคตรมานะฮะ เชี่ยพันสาม เต็มเต็ม เต็มเต็มครับเพื่อนๆเต็มเต็ม มาโบบานไปอีกรอบนะครับผม โบบานไปอีกรอบนะครับผมคนดู บึ้มสวยดี สวยดีคนดู ไอ้เชี่ย ช็อตนี้ สองพันหนึ่งร้อย ครับ โอ้โหไหลเป็นน้ำกันเลยทีเดียวคนดู โอ้ชีด อันนี้แตกโหดไปหรือเปล่า งงนะคนดู โอ้โห บัตเตอร์ฟัก วิธีแห่งกิเลนนะครับผม เอาเรื่องนะครับผม มา จะไหลต่อหรือเปล่า <laughs> เงียบเลยทีนี้ ยังไงต่อนะครับผมดู โอ้โหเงียบยาวเลยไหลแค่ต้นเกม แต่ถ้าเป็นอย่างนี้นะคนดูเราต้องลองเปลี่ยนเบ็ดดูนะฮะลองขยับเบ็ดดูนะฮะ ถ้ายังขยับเบ็ดแล้วยังไม่เข้าผมแนะนำนะฮะ เลิกเลยนะครับผมไม่งั้นโดนแน่นอนนะฮะเออไม่งั้นโดนแน่นอนนะครับหรือว่านะครับใครที่อยากเล่นต่อก็แนะนำเปลี่ยนเกมนะครับผม เปลี่ยนเกมเลยนะครับผม เคด้วยมาเบ้าโอ้โหตัวเค เคเข้าเบ้าอุ้ยสวยเลยเขาดู ไอ้ช่า เต็มเต็มครับแล้ว scatter ขาดแค่ตัวเดียวเข้า free game นะฮะคนดู นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมก็โอเคนะครับทุนหนึ่งร้อยก็ได้มา เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาทจุดสามสิบสตางค์นะครับผมถ้าไม่รวมทุนนะถ้ารวมทุนก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับผมก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ก็หมื่นเลยอะคนดูนะครับผมใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ พอเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.